ก่อนขึ้นไปบนเขานะครับ ผมจะมีศาลเจ้าพ่อพรหมมาเจ้าแม่ใบสีนะครับ ผมให้เรามาสักการะบูชานี่คือทาง ที่เราจะต้องขึ้นไปบนเขากันนะ บันไดทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ขั้น ตอนนี้ยัง ขึ้นไปไม่สุดนะ ยังเหลืออีก ห้าสิบเก้า ขั้น แต่เรามาขอชัยขอพร กับแม่นางบวชกันก่อนนะครับ คือ แม่อรพินนะครับผม ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะมี ระฆังให้ตีอยู่เนี่ยสี่ทิศเลย แล้วก็ จะมีวิวสวยๆงามๆ ให้เราได้ชมกันด้วย มี ระฆังทั้งสี่ทิศเลย ให้เราได้มาตีกัน <laughs> ใครอยากจะตีกี่รอบตีเท่าไหร่ก็ได้นะ เพื่อนๆท่านใด มาช่วง อ่าเขาเรียกว่ามาช่วง กลางวันนะนะ แดดมันจะร้อน แต่ผมมาสี่โมงเย็นเนี่ยแทบจะไม่มีแดดแล้ว เราก็เข้าไปชมทาง ด้านในนะ ก็มี พระพุทธรูปอยู่หลายองค์เลยนะครับ มีหลวงพ่ออยู่ เราก็สามารถ มาขอชัยขอพรกันได้นะ ด้านล่างก็มีรอยพระพุทธบาทนะครับ ให้เรามาทำบุญสักการะขอชัยขอพรนะครับผมก็ร่วมอนุโมทนาสาธุไปสาธุบุญไปกับ CHAINAT ON TOUR ด้วยแล้วกันนะครับ สาธุ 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 สวัสดีครับ CHAINAT ON TOUR คลิปนี้พาเพื่อนๆมาทำบุญกันที่วัดเขานางบวชนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะ ที่นี่เขามีรอยพระพุทธบาทเก่าแก่ แล้วก็มีประวัติเกี่ยวกับนางบวชที่นี่ด้วย จะเป็นเช่นไร CHAINAT ON TOUR จะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวกัน ก่อนขึ้นไปบนเขานะครับ ผมจะมีศาลเจ้าพ่อพรหมมาเจ้าแม่ใบสีนะครับ ผมให้เรามาสักการะบูชา มาขอชัยขอพร แล้วก็มาขออนุญาตท่านขึ้นไปอย่างบนเขากัน เพื่อเราจะไปเที่ยวบนเขากันนะครับ ก็สิ่งใดที่ลูกได้ทำผิดล่วงเกินหรือว่าไม่ถูกไม่ควรประการใดลูกก็กราบขอขมาลาโทษพ่อและแม่ด้วยนะครับ ก็ก็ขอใจขอพรจากพ่อและแม่ให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ และให้เพื่อนๆที่ชมรายการมีแต่สิ่งที่ดีๆใครอยากได้สิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการสาธุสาธุสาธุ นี่คือทาง ที่เราจะต้องขึ้นไปบนเขากันนะ บันไดทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ขั้น อ่าคงได้เหนื่อยกัน พอสมควรนะครับผม ทีนี้ก็มี ถวายสังฆทานถวายอะไรก็อยู่ทางด้านล่างนะครับผม แล้วก็ ข้างบนก็จะมี รอยพระพุทธบาทให้เราได้เข้ามาชมกันนะ นี่ชุดสังฆทานตามกำลังศรัทธานะครับผม หรือไม่เราก็หย่อนตู้ทำบุญภายในวัด หรือว่าตามสิ่งต่างๆนะครับผมที่มีพระพุทธรูปต่างๆอยู่ทางนั้นนี้เราก็ไปช่วยกันทำบุญ ทำนุบำรุงรักษานะครับพุทธศาสนาของเรา นี่เพื่อนๆ เห็นทางขึ้นไหม <laughs> สวยงามไหมสวยงามเนาะมีพญานาคห้าเศียร อยู่ตรง หน้าบันไดนะครับผม เราจะต้องขึ้นบันไดไปสองร้อยยี่สิบเจ็ดขั้น <laughs> เห็นบันไดแล้วโตเตะ <laughs> น้องก๊อฟขึ้นไปแล้ว น้องก๊อฟขึ้นไปก่อน ก็ระหว่างที่ ขึ้นบันไดไปเดี๋ยวผมจะ เล่าประวัติให้เพื่อนๆ ได้ฟังก็แล้วกันนะครับ เรา มาเริ่มเดินขึ้นไปเลยสองร้อย ยี่สิบเจ็ดขั้นแล้วก็เพื่อนๆก็ ฟังประวัติไปพลางๆนะ
วัดเขานางบวช ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่ที่ ห้า บ้านนางบวช ตำบลสาลิกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ สิบหก ไร่ สี่สิบแปด ตารางวา ประวัติและความเป็นมา วัดเขานางบวชตั้งขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า อุโบสถหลังแรกได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า โดยมีขนาดกว้าง เจ็ด วา ยาว เก้า วา และอุโบสถหลังปัจจุบันได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า มีขนาดกว้าง ยี่สิบแปด เมตร ยาว สี่สิบ เมตร การบริหารและการปกครองของวัดเขานางบวช มีเจ้าอาวาสเป็นประธาน การบริหารและปกครองพระภิกษุและสามเณร ปัจจุบันเขานางบวช ชื่อนี้มีประวัติเล่าสู่กันฟังต่อๆกันมาว่า มีหญิงสาวผู้หนึ่ง นามว่านางอรพิน ได้พลัดพรากจากสามี ต่างคนก็ต่างตามหาซึ่งกันและกัน และก็ไม่มีวี่แววจะได้พบกันเลย ส่วนนางอรพินได้ตั้งหน้าตั้งตาเดินทางตามหาสามีต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมาย นางเดินไปเจอภูเขาลูกหนึ่ง นางไต่ขึ้นไปบนยอดเขา เห็นมีวิหาร นางก็ได้เข้าไปดูและพบว่ามีพระพุทธรูปอยู่หลายองค์ อยู่ในด้านนั้น นางจึงกราบไหว้แล้วออกมาข้างนอก หาที่นั่งอันสงบ นางได้รำพึงกับตัวเองว่า เรานั้นเป็นหญิง ไปที่ไหนก็คงไม่ปลอดภัย นางอรพินจึงตัดสินใจลุกเข้าไปในวิหารอีกครั้ง นั่งลงตรงหน้าพระพุทธรูป กราบไหว้แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ต่อพระพุทธปฏิมากรสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าขอเดชบารมีของข้าที่ได้สะสมมา โปรดช่วยเปลี่ยนให้ข้าพเจ้าเป็นบุรุษด้วย ในการนั้นนางอรพินจึงกลายเป็นบุรุษเพศสมใจนึกตามคำอธิษฐาน เมื่อสมปรารถนาแล้ว นางอรพินมีความประสงค์ที่จะอุปสมบท โดยแสวงหาผ้าไตรจีวร เมื่อได้แล้วจึงนำมาขออุปสมบทจากพระสังฆราชณบนยอดเขา ในวิหารนั้น ครั้นอุปสมบทเรียบร้อยแล้ว พระภิกษุอรพินได้เล่าเรียนสาธยายไหว้บำเพ็ญสมถะวิปัสสนาตามวิสัยของสมถะสืบต่อมาการสมัยได้ล่วงเลยไปพระสังฆราชอุปัชฌาย์ของภิกษุอรพินได้มรณภาพลง ภิกษุอรพินจึงได้รับตำแหน่งพระสังฆราชาแทน ครั้งท้าวปาจิตผู้เป็นสามีเดินทางผ่านมาทางเขาลูกที่ภิกษุอรพินได้อุปสมบทอยู่ แต่หารู้ไม่ว่าภิกษุที่ตนเห็นอยู่นั้นคือนางอรพินผู้เป็นภรรยาของตน ท้าวปาจิกยังได้สอบถามภิกษุดังกล่าวว่า พระคุณท่านเห็นนางอรพินภรรยาของเกล้ากระหม่อมผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่ ส่วนภิกษุอรพินนั้นไม่ตอบคำถามท้าวปาจิก แต่ตอบกลับไปว่า จำคิดทุกโศกเศร้าไปทำไม ขอท่านจงมาอุปสมบท ตั้งแต่อุปสมบทมาท้าวปาจิตก็มักจะคิดถึงแต่นางอรพินผู้เดียวเสมอมา ภิกษุอรพินเห็นดังนั้น เพียงห่มผ้าจีวรเข้าไปในวิหารนมัสการกราบไหว้พระพุทธปฏิมากร พร้อมทั้งได้กล่าวลาสิกขาเป็นฆราวาสแล้วอธิษฐานขอให้กลับมาเป็นผู้หญิงตามเดิม จากนั้นจึงได้เดินออกมาจากวิหาร ภิกษุปาจิเห็นว่าเป็นภรรยาตนจึงได้เข้าวิหารไปแสดง และลาสิกขาเป็นฆราวาสตามกันไป
คือ แม่อรพินนะครับผม ที่ท่าน ได้มารอพระสวามีอยู่ที่นี่นะ เพื่อนๆอยากได้สิ่งใดก็ขอให้เพื่อนๆสมหวังดังใจปองทุกท่านเทินสาธุสาธุสาธุ ก็มีทั้ง ซี เอ็ม ซี แล้วก็มีลูกปิงปองนะ ใครอยากขอโชคขอลาภขออะไรก็ได้นะครับเราขึ้นกันเดินทางขึ้นไปข้างบนยังชั้นที่มีรอยพระพุทธบาทกันต่อไป
รอยพระพุทธบาทจำลองอยู่ที่มณฑปพระพุทธบาทจำลองวัดเขานางบวชสูงประมาณหนึ่งร้อยเมตร มีบันไดคอนกรีตจากเชิงเขาถึงมณฑป สองร้อยยี่สิบเจ็ด ขั้น รอยพระพุทธบาทนี้ได้สร้างไว้ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ทุกวันแรมแปดค่ำเดือนสิบสอง ปีละกาจะมีงานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทในกลางเดือนห้าของทุกปี และเป็นสถานที่จัดงานตักบาตรเทโวคณะของจังหวัดนครนายก ทุกเดือนเมษายนจะมีงานประจำปีที่วัดเขานางบวช คืองานสักการะรอยพระพุทธบาทจำลองซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในมณฑปบนยอดเขา ขณะที่วันออกพรรษาจะมีงานตักบาตรเทโวยิ่งใหญ่ ดังนั้นแน่นอนว่าถ้าเราคิดจะกราบไหว้รอยพระพุทธบาทจำลอง ก็ต้องลงทุนเหนื่อยกันสักหน่อย แต่เชื่อว่าบันไดทั้งหมด สอง ร้อยยี่สิบเจ็ด ขั้น นั้นคงไม่หนักหนาสาหัสอะไรมาก เพราะผมขึ้นไปแล้วก็พักประมาณสองครั้งเท่านั้นเอง วัดแห่งนี้ถือเป็นวัดหนึ่งในวัดสำคัญของจังหวัดนครนายก ว่ากันว่าหากจะปฏิบัติภารกิจไหว้พระเก้าวัดให้สมบูรณ์หนึ่งในนั้นจะต้องรวมวัดเขานางบวชไว้ด้วย นอกจากรอยพระพุทธบาทจำลองที่สร้างขึ้นเกือบหนึ่งร้อยปีมาแล้ว มณฑปยอดสูงเขายังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายองค์ เป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนยิ่งนัก
ขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะมี ระฆังให้ตีอยู่เนี่ยสี่ทิศเลย แล้วก็ จะมีวิวสวยๆงามๆ ให้เราได้ชมกันด้วย เราเดินไปชมวิวกันก่อนนะ ตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นแล้ว ปกติเขาปิดสี่โมงเย็นนะแต่วันนี้ก็ขออนุญาตท่านขึ้นมาท่านก็พระท่านก็ให้ขึ้นมาอยู่นะขึ้นมาได้ มามาแล้วต้องมาให้ถึง <laughs> รอยพระพุทธบาทนะ นี่ก็เป็นฝั่งเขาหนึ่งนี่น่าจะติดเขตของไปทางแก่งคอยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับก็เป็นวิวที่สวยงามมากเลย มี ระฆังทั้งสี่ทิศเลย ให้เราได้มาตีกัน <laughs> ใครอยากจะตีกี่รอบตีเท่าไหร่ก็ได้นะ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าแต่อย่างใด สวยงามดีนะฝั่งนี้ก็มีร่มนะเผื่อ เพื่อนๆท่านใด มาช่วง เขาเรียกว่ามาช่วงของ กลางวันนะนะแดดมันจะร้อน แต่ผมมาสี่โมงเย็นเนี่ยแทบจะไม่มีแดดแล้ว แล้วก็เริ่ม จะตกเย็นจะหัวค่ำแล้วล่ะ ทางนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่เรามองเห็น วิวไปทางด้านนู้นนะ ทางนี้จะไปฝั่งทาง ฝั่งทางนครนายกหรือเปล่านี่ผมเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เราเข้าไปกราบพระพุทธบาทกัน ก็มีวิหารอยู่ทาง ด้านบนนะครับ ให้เราเข้ามาขอชัยขอพรกัน เราก็ถอดรองเท้าไว้ทาง ด้านล่างนี่แหละแล้วเราก็เข้าไปยัง ด้านในวิหารกัน อ่าสวยงามเนาะเราก็เข้าไปชมทาง ด้านในนะ ก็มี พระพุทธรูปอยู่หลายองค์เลยนะครับมีหลวงพ่ออยู่ เราก็สามารถ มาขอชัยขอพรกันได้นะเพื่อนๆอยากได้สิ่งใดก็ขอให้เพื่อนๆสมหวังดั่งใจปองทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ ด้านล่างก็มีรอยพระพุทธบาทนะครับ ให้เรามาทำบุญสักการะขอชัยขอพรนะครับผมก็ร่วมอนุโมทนาสาธุไป สาธุบุญไปกับ CHAINAT ON TOUR ด้วยแล้วกันนะครับสาธุสาธุสาธุ เราได้ทำบุญกันแล้วเราก็ มีกำลังใจที่จะสู้ กับงานสู้กับการใช้ชีวิตประจนภัยกันในวันต่อไปนะครับ บุญใดที่ผมได้ทำแล้วก็ขอให้เพื่อนๆได้บุญตราบเท่าเช่นผมหรือมากกว่าผมทุกประการเลยเนาะก็สวยงามมากเลย แต่ทีนี้ก็ วัดนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็มีทางตีนเขานะครับ จริงๆแล้วมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนเนี่ยมันจะมีโบสถ์มีอะไรอยู่ทางฝั่งนู้นแต่ผมเข้าไปแล้ว ตอนแรกก็ คือเนื่องจากสี่โมงเย็นแล้วเนาะทางวัดตรงจุดต่างๆก็จะปิดลงนะครับผมเลยที่นอกจากที่นี่ก็ขึ้นบันไดมามีแม่ อ่ามีแม่นางบวชนะครับผม ที่ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ให้เรามาขอชัยขอพรตามที่ประวัติที่ผมเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะอาจจะเล่าไปไม่หมดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะแล้วก็ยังมีวิวสวยงามให้เราได้ชมกันด้วยเราลองออกไปดูกันว่าวิวพระอาทิตย์ตกจะสวยงามไหมหรือว่าเราจะเห็นกันไหมตอนนี้ประมาณ สี่โมงครึ่ง <laughs> ใช้เวลาขึ้นมาประมาณไม่ถึงยี่สิบนาทีเองก็คลิปนี้คงไม่ได้ยาวสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองออกไปชมดูว่าเราจะเจอวิวสวยงามหรือพระอาทิตย์สวยงามไหมโอ้พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย <laughs> ยังอีกนาน <laughs> ก็ประมาณเท่านี้นะ รอบๆก็มีระฆังมีอะไรต่างๆให้เราได้ตีกัน อ่า ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งการทำบุญของประเทศไทยก็ มีหลายอย่าง เขาก็จะมีถวายสังฆทานอยู่ทางด้านล่างของตีนเขา หรือว่าทางขึ้นบันไดนะครับอยู่ทางด้านล่างเราก็เดินชมวิว ชมความสวยงามกันไป ก่อนเราจะเดินทางกลับเพราะว่าก็ ที่นี่ก็มีเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณอย่างนี้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้มีอะไรมากสักเท่าไหร่ คนก็เลยแบบไม่ค่อยมากันสักเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นเสาร์อาทิตย์กันซะมากกว่านะครับมีสิ่งใดที่ผิดพลาดพลั้งประการใด CHAINAT ON TOUR ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ไว้ณที่แห่งนี้ด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ CHAINAT ON TOUR ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไปปีใหม่ก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางกลับบ้านเดินทางไปท่องเที่ยวสวัสดิภาพและมีความสุขกันมากๆนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย